สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ฮะผมก็จะมีแผนในสไตล์ long ball counter นะที่มาด้วยระบบ 3-2-2-3 นะ ก็จะเน้นเกมรับแล้วก็จะโต้กลับแต่ละทีนะ รับรองอะเห็นผลแน่นอนนะ โอเคฮะไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า
ที่จะเติมเกมคิดถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด 21%เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเคครับ base team setting ที่เราจะใช้ก็จะอยู่ในลีกนี้นะ ก็เข้าตามนี้เลยนะ มาที่ยุโรปแล้วก็อันแรกสุดเลย แล้วก็ทีมแรกสุดเลย แค่นี้ฮะ หลังจากนั้นฮะเราก็ไปเรียกแผน default formation นะ แต่ว่าต้องขอบอกก่อนนะว่าแผน default formation จะมีการอัปเดตทุกวันพฤหัสนะ บางทีมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะ บางทีมันก็ยังคงเป็นรูปแบบแผนเดิมอยู่อะโอเคฮะแผน default formation ก็จะเป็น3-4-3 แบบนี้นะ ในส่วนโค้ชฮะผมก็จะใช้เป็นโค้ชในสไตล์ long ball counter นะ ในที่นี้ผมก็ใช้เป็นฟาบิโอคาเปโลเลยนะ นี่โค้ชบัคของเรา นี่ฮะ ก็ประมาณนี้นะ โอเคฮะ หลังจากที่เราได้แผนแล้วก็โค้ชแล้วนะ เราก็มาจัดตัวผู้เล่นกันเลยดีกว่านะ ก็เริ่มจากผู้รักษาประตูกันเลยนะ ผู้รักษาประตูในที่นี้ผมก็จะใช้เป็น attacking goalkeeper นะ หรือไม่ก็เอาเป็นผู้รักษาประตูที่ตัวเองชอบแล้วกันนะ ในที่นี้ผมก็จะเอาเรื่องฟอร์มการเล่นมาเกี่ยวข้องด้วย นี่ผมก็จะเรียกเป็นเดวิด DKR แล้วกันนะ ซึ่งฟอร์มการเล่นตอนนี้ยังเป็นฟอร์ม B อยู่นะสำหรับเดวิด DKR ผมก็จะใช้เป็นร่าง bug เลยนะร่างการ์ดเขียวร่างนี้เลยนะเนี่ย stat ไม่ค่อยสวยนะ แต่ว่าโหดจัดเลยนะ ก็จะมาด้วยสไตล์ผู้รักษาประตูตัวรุกนะ หรือว่า attacking goalkeeper โอเค ในส่วนของ3เซนเตอร์ ในส่วนของ3เซนเตอร์ผมก็จะจัดเป็นแบบนี้นะนั่นคือ build up 2 คนแล้วก็ The Destroyer 1 คน นี่ผมก็จะจัดตามนี้นะ ผมก็จะใช้เป็นกูเต้นะ แล้วก็ build up อีก 2 คนก็ใช้เป็นบัตโทนี่นี่เลยฮะ หลังนี้ก็ถือว่าโหดจัดนะบัตโทนี่แล้วก็เบนจามินปาวานะ นี่เซนเตอร์ที่เป็นบิวอัพผมก็จะไว้ตรงริมนะนี่ฮะอย่างเช่นบัตโทนี่นี่เป็นเซนเตอร์บิวอัพในส่วนตรงกลางก็จะเป็น The Destroyer ผมใช้คูเต้นะ แล้วตัวริมฝั่งขวาก็จะเป็นเบนจามินปาวานะ นี่ประมาณนี้นะสำหรับคู่เซนเตอร์ ในส่วนของ CM ทั้ง 2 ตัวก็จะปรับเปลี่ยนเป็นกลางรับทั้ง 2 ตัวนะ นี่ปรับเปลี่ยนเป็นแบบนี้เลยนะ ปึ๊บปึ๊บนี่ ผมก็จะใช้เป็นโอเชเชเตอร์คู่เลยนะ หรือว่าใครไม่ชอบโอเชเชเตอร์คู่ก็ใส่เป็น box to box มาหนึ่งคนก็ได้นะ ยกตัวอย่างเช่นไลอันกับวันแบตล่างนี้นะจะเป็นร่าง box to box นะ แล้วก็จะยืนคู่กับโอเชเชเตอร์หนึ่งคนก็ได้นะ เดี๋ยวผมขอหาตัวฟรีก่อน โอเค เจอแล้วนั่นคือโจชูคิมมิล่างกับตันซึบะ ก็จะเป็น box to box นะ ยืนคู่กันกับโอเชเชเตอร์ นะ หรือไม่ก็โอเชเชเตอร์ยืนคู่กับโอเชเชเตอร์ก็ได้นะ แต่ว่าในที่นี้ผมก็จะใช้เป็น box to box กับโอเชเชเตอร์นะยืนคู่กันนั่นคือไลอันกับวันแบตแล้วก็โจโชคิมมิกนะ ในที่นี้แล้วผมก็จะใช้ link up ด้วยนะ ค่าพลังก็ประมาณนี้นะสำหรับโจโชคิมมิกร่างแจกฟรีนะ ก็ถือว่าโคตรคุ้มเลยนะ เกมรับนี่ถือว่าโคตรใช้ได้ถือว่าเหนียวจัดเลยนะ ต่อมาฮะปีกทั้งสองข้าง ปีกทั้งสองข้างนี้ก็จะเป็น off style นะ แต่ว่า off style ในที่นี้ผมก็จะเอาเป็นปีกจริงๆนะมาเล่นอย่างเช่นอเล็กซานเดอร์อาโนหรือว่ากัวดิโอก็ได้นะ แต่ว่าต้องมาอัพตำแหน่งเพิ่มนิดนึงนะสำหรับกัวดิโอร่างนี้นะ เนี่ยให้สามารถเล่นปีกได้ พอเราจับมาอยู่ตรงนี้มันก็จะเป็น off style นะ นี่ทั้งสองคนเลยก็จะเป็น off style ทั้งฟูลแบ็กตัวรุกทั้ง ฟูลแบ็กตัวปิดสกอร์นะ พอเราจับมาอยู่ตรงนี้มันก็จะเป็น off style ต่อมาฮะ ในส่วนของหน้าต่ำหรือว่าตำแหน่ง SS นี้ก็จะมีนักเตะ2สไตล์นะ ก็จะมีสไตล์deep lying forward หรือว่า กองหน้าตัวต่ำนะ แล้วก็ creative playmaker นะ ในที่นี้ผมก็ใช้เป็นเนมาร่างแจกฟรีนะนั่นคือร่าง ยูกินะ นี่ก็เพิ่งแจกฟรีก็ถือว่า stat ไม่หนีกันมากนะกับร่างกัปตันซึบาสะนะสลับตัวแจกฟรีอย่างเช่นเนมานะ แล้วก็จะยืนคู่กันกับกองหน้า dribbling forward ในที่นี้ผมใช้เป็นลูทาโร่มาติเนสแล้วกันนะ ตอนนี้ก็เป็นฟอร์ม A นะ ค่า stat นี่ขึ้นมาถึง 101 เลยนะ สำหรับลูทาโร่มาติเนสนะ ขอหาก่อนมันอยู่ไหนเนี่ย แหมนักเตะเราเยอะจัดนะ บางทีมันก็หลงอะนะ โอเคเจอแล้ว เออลืมไปมี 2 ตัวแหมเราเปิดได้ซ้ำ2ตัวนะ นี่เอาตัวนี้ใส่แล้วกันก็มีค่าเหมือนเดิมนะ ตอนนี้ลูทาโร่มาติเนสก็ฟอร์ม A นะ ค่าพลังอยู่ที่ 101 เลยนะ ถือว่าเอาเรื่องจัดเลยนะ เออ แล้วก็จะมาด้วยสไตล์กองหน้าตัวต่ำนะ หรือว่า deep lying forwards ต่อมาก็จะเป็นเนมานะ ในร่าง ยูกิ ก็จะมาด้วยสไตล์ Creative Playmaker นะ นี่ประมาณนี้นะ ต่อมาห้ากองหน้าตัวเป้าจะมีหลักการการเรียกง่ายๆอยู่นะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่น คนนี้แล้วกัน นี่ นั่นคือวินิซิอุสร่างนี้นะ คือร่าง bug ของผมเลยนะ ถือว่าเอาเรื่องจัดนะ แล้วก็จะมาด้วยสไตล์goal poacher นะสลับวินิซิอุสแล้วก็ให้มาหาตรงนี้ด้วยให้หาตัวที่ มี speed ประมาณ 90 ขึ้นนะ นี่เห็นไหม วินิซิอุสร่างนี้นะมี speed 90 ขึ้นเนี่ยก็ถือว่าเอาเรื่องนะ การเร่งความเร็ว 90 ขึ้น speed ความเร็วเนี่ย 90 ขึ้นก็ถือว่าเอาเรื่องจัดแล้วนะ ให้หานักเตะประมาณนี้นะ ในส่วนกระดักล้ำหน้าเปิดนะ ถ้าไม่เปิดนี่เจ๊งนะ แล้วก็เรื่องเตะมุมก็ แล้วแต่ความถนัดเลยนะ จะเอายังไงก็ได้ก็แล้วแต่ความถนัดเลย ในส่วนแท็กติกโค้ชฮะ ผมก็จะตั้งค่าแบบนี้ไว้นะ ก็จะตั้งค่าตั้งรับใส่ box to box ไว้นั่นคือไลอันกวันแบส แล้วก็ยืนไม่หลุดตำแหน่งใส่วินิซิอุส แล้วก็กองหน้ารอสวนใส่วินิซิอุส แค่นี้นะ โอเค หลังจากที่เราจัดแท็กติกอะไรเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าใครอยากใช้ link up ก็ใส่ link up กับ วินิซิอุสเลยก็ได้นะอ่ะต่อไปฮะเป็นหน้างานฮะเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า โอเคฮะตอนนี้เราก็จับคู่อะไรเรียบร้อยแล้วนะ แล้วผมก็จะเอาตัวที่มันฟิตฟิตลงแล้วก็จะใส่ link up ด้วยนะ นี่ก็จะใส่เป็นวินิซิอุสจับคู่กับโจโชคิมมิกนะ ก็ตามสูตรเลยนะ หรือว่าใครไม่มี link up ก็ไม่เป็นไรนะ แผนนี้นะมันใช้ได้หมดเลย แล้วก็มาจัดแท็กติกเหมือนเดิม ยืนไม่หลุดตำแหน่ง แล้วก็กองหน้ารอสวน นี่ฮะเหมือนเดิมเลยแค่นี้นะสำหรับแท็กติก โอเคฮะไปดูทีมเขาหน่อย ทีมเขาเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย มีดุมริเก้105กาก้าโมเมดซาร่าโอ้โห เอาเรื่องจัดกองหลัง มีตูรามวิจิฟันไดโอ้ย แต่ละคน ก็ถือว่าเอาเรื่องจัดนะ คนนี้อ่ะแต่เราก็สู้นะ มีรูชนะอยู่นะ โอเคฮะไปดูกันเลยดีกว่า โอเคฮะเริ่มเกมก่อนเริ่มเกมผมก็จะใส่แท็กติกเกมรับ 2 ขีดแบบนี้นะ ให้มันเป็นขีดสีฟ้าแบบนี้ 2 ขีด เพื่อเล่นเกมรับเราก็จะโต้กลับตามสไตล์ long ball counter นะ ต้องอย่าลืมนะ เราเป็นตัวฟรีนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเปิดเกมรุกแลกกับเขาเนี่ย เราเจ๊งแน่นอน ตามวะนี้ยกมาก่อนเลยฮะวินิซิอุส ได้ไม่ได้ให้ลูกนี้ขอสับหน่อยเถอะเรียบร้อยฮะ ประมาณนี้นะเกมโต้กลับเลยนี่ฮะ ไม่ต้องมี link up ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ อันนี้คือตัวเปิดบอลเมื่อกี้ก็คือ ไลอันกวันแบดนะ เปิดให้วินิซิอุสงามๆเลยนะลูกเมื่อกี้ นี่ฮะนี่ฮะไลอันกันวันแบดยกมาลูกนี้ให้วินิซิอุสที่มีความเร็วอยู่แล้ว เบียดแล้วก็สับเข้าเสาสองเลยนะ ผ่านมือหลุยจิบุฟฟอนเข้าไปนะ โอเคฮะตอนนี้เราก็ขึ้นนำไปแล้วนะ1ประตูต่อ0ในส่วนเกมรับฮะก็จะใช้เป็น match up นะในการดักบอลจะไม่ pressing นะแผนนี้นะ ถ้าเราไป pressing ใส่เนี่ยรับรองว่าเจ๊งแน่นอนนะ โอเคฮะ ยกมาลูกนี้แฟรงกี้เดยอง ดักได้สวย บอลอยู่ที่เวอร์จิลฟานไดก็ปล่อยเขาบุกเลยนะแล้วก็รอตัดเกมแล้วก็โต้กลับนะโดยสูตรบอลยาว ก็ตามสไตล์ long ball counter นะมันเล่นบอลสั้นไม่ได้อยู่แล้วนะ มันขึ้นชื่อ long ball counter นะเราไปต่อบอลสั้นมันก็เสียเปรียบเขานะสับลูกนี้เกือบโดนนะ ก็ถ้าลูกเตะออกแบบนี้อย่าเพิ่งกดเล่นเร็วนะ ให้กดยกเลิกแล้วก็มาตั้งเตะนะ มันจะดีกว่านะถ้าเราเปิดเร็วไปเนี่ยแล้วโดนหม่งสวนมาเนี่ยมันจะไม่ล้ำหน้านะ อันนี้เป็นข้อที่อันตรายโอเคเขากดเกมบุก1ขีดแล้วเขาน่าจะเอาคืนให้ได้นะ บอลอยู่ที่แฟรงกี้ดิยองออกข้างมาโมเมดซาร่า แทงมาลูกนี้ให้ริงฮาแลนด์ ดวลกันอยู่ฮะก็เล่นเกมรับกันไปหลังแน่นๆรับอยู่ในแดน10คนฮะ บอลอยู่ที่เออร์ลิงฮาแลนด์สับลูกนี้ยังติดเซฟเดวิดเดคอา เสียเป็นลูกเตะมุมฮะ เขาก็ใช้เป็นโค้ชคาเปโลเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาใช้เป็น link up หรือเปล่านะแต่ว่าน่าจะใช้นะ ริคาโดกาก้าฮะเป็นคนเปิด เปิดมาลูกนี้มงทิ้งไม่ได้ฮะ แต่ว่าเขาน่าจะมงออกไป โอเคฮะเราได้เป็นลูกตั้งเตะ แล้วก็เตะเปิดไปแล้วนะเก็บบอลได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเกมรับเราก็จะ เล่นได้ง่ายมากขึ้นกว่าการเล่นเตะเร็วนะ โอเคพยายามมงเก็บตกให้ได้ บอลอยู่ที่แฟรงกี้ดิยองตัดได้สวยครับวินิซูส คืนหลังมาให้เนมารอจังหวะแทงช่องลูกนี้งามๆให้วินิซูสวิ่งเข้ามาแล้วก็ขอสับเข้าเสาสองฮะเรียบร้อยฮะ ประมาณนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นบอลยกก็ได้นะบอลแทงช่องก็ได้นะ ลูกนี้ก็แทงช่องโดยเนมานะ เพียงแค่รอจังหวะนักเตะวิ่งขึ้นไปนะ นี่ timing สำคัญนะบางคนยัง ไม่รู้ว่า timing คืออะไรนะไปกดส่งบอลมั่วไม่ได้นะเราต้องรอ timing ตัวนักเตะด้วยนะ ไม่งั้นตัวนักเตะมันจะวิ่งหาลายไม่ทัน โอเคบอลอยู่ที่รูโทโร่มาร์ติเนสยกมาลูกนี้สกัดไว้ได้ แต่เราก็ยังได้เป็นลูกทุ่มอยู่ จะทุ่มบอลโดยกัวดิโอ ลูกทุ่มนี้ก็สำคัญนะอย่าเพิ่งรีบทุ่มนะอยู่ที่เนมาฮะลูโทโร่ cut back ลูกนี้ไม่ได้ บัตโทนี่ขึ้นหมงไม่ทันแล้วก็ต้องลงมาเล่นเกมรับกันก่อน บอลอยู่ที่โรดี้ยกมาลูกนี้ปื๊บสบาย แต่ที่มากัวดิโอแหมเจอดักฮะ บอลอยู่ที่โมเมดซาร่าแทงมาลูกนี้ให้ เออร์ลิงฮาแลนด์ เออร์ลิงฮาแลนด์จะไปทางไหนฮะโอ้โหผิวผิวเอาเรื่องเอาเรื่อง พยายามดักไว้จ่ายเข้ากลางมา บอลอยู่ที่โรดี้ แฟรงกี้ดิยอง พยายามเล่นเกมรับกันไว้ก่อนโอ้ยคล่องฮะคล่องเอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัดฮะปึ๊บปึ๊บหมุนหนึ่งทีดักได้สวยบอลอยู่ที่ไลอันกาวันแบแทงมาลูกนี้ไม่ได้ และเป็นเกมโต้กลับ บอลอยู่ที่โรดี้ เออร์ลิงฮาแลนด์ปิดเท้าซ้ายไว้พยายามปิดเท้าซ้ายให้ได้โอเคดักได้สวย ออกข้างมาให้กูดิโอเดี๋ยวเข้ากลางมาให้ลูเทโร่ไม่ได้ให้เจอตัดได้ฮะ เอาดักได้คืนฮะมันอยู่ด้วยแรงกันบนแบช โจโชเคมิกยกมาลูกนี้แหมไม่แม่นฮะน้ำหนักขาด บอลอยู่ที่ตุลามทดเวลา3 นาที ตอนนี้เราก็ตั้งโซนรับกันก่อนนะบอลอยู่ที่แฟรงกี้เดยอง เล่นกันสั้นๆยกมาลูกนี้ให้ลุมลิเก้ไม่ได้ โอเคฮะก็จบครึ่งแรกไป5ทีมเราก็ยังนำอยู่นะ2-0โอเคฮะมาดูครึ่งที่2กันต่อก็เล่นเหมือนเดิมนะก็จะเน้นเกมรับ เขาเปลี่ยนเออร์ลิงฮาแลนด์ออกแล้วส่งวินิซิอุสลงมานะ บอลอยู่ที่กัวดิโอ ยกมาลูกนี้แหมแรงเกินไปฮะ เตะออกไปดื้อๆเลย ตอนนี้ก็ต้องเล่นเกมรับรักษาผลสกอร์ไปก่อนนะ อย่าเพิ่งโดนยิงประตูไข่แตกนะถ้าโดนยิงปุ๊บเนี่ยเจอพลังแฝงแน่นอนนะเขาบุกเต็มที่แน่นอน บอลอยู่ที่กาก้า ออกข้างมา แทงมาลูกนี้ บอลอยู่ที่วินิซิอุสยึกยักหนึ่งทีดักได้สวยฮะเบนจามินปาวาแต่ทิ้งขึ้นมาก่อน บอลอยู่ที่โรดี้ แฟรงกี้เดยอง โอ้แย่แล้วบอลอยู่ที่ลูมลิเก้ ดักได้สวย แล้วไปเกมโต้กลับบอลอยู่ที่แรงกวันแบดยกมาลูกนี้โอ้ยแรงเกินไปฮะ ออกมาตัดได้ฮะหลุยจิบุฟฟอน เตะออกข้างมา บอลอยู่ที่โรดี้ แฟรงกี้เดยองดักได้สวยแล่นกันวันแบสอยู่ที่กูดิโอแทงมาลูกนี้ สวยครับวินิซิอุสไปไม่ได้ยังได้อยู่ขอสับหน่อยลูกนี้ติดบล็อก ตูรามยังตามเก็บทันอยู่ ยกมาลูกนี้ให้โรดี้ เขาก็จะเอาคืนให้ได้นะช่วงนี้ก็ต้องเล่นเกมรับไปก่อน บอลที่วินิซิอุสพยายามดักเท้าไว้ดักได้สวยครับเบนจามินปาวา เตะทิ้งขึ้นมาเลยแหมหยุดไม่แม่นเท่าไหร่นะเบนจามินปาวาฮะ บอลอยู่ที่โรดี้ แฟรงกี้เดยอง เลี้ยงขึ้นมามาอยู่ที่โมเมดซาร่า จะเลี้ยงเข้าตัดในลูกนี้สับยังติดเซฟเดวิดเดเคอาซ้ำอีกทีไม่เข้ากรอบฮะโชคดีไปฮะ แม่เกือบโดนนะถ้าไม่ได้เดเคอาเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะลูกเมื่อกี้
Substitution.
โอเคฮะเราได้ลูกตั้งเตะ ตอนนี้ฮะก็ต้องเน้นเกมรับกันก่อนนะ โอเคฮะมีการเปลี่ยนตัวเปลี่ยนโมฮัมเหม็ดซาร่าออกแล้วส่งกาเลเบลลงมาแล้วก็เปลี่ยนลูมิเก้ออกแล้วส่ง อันเดรเชฟโก้ลงมานะ ตอนนี้เกมรับต้องแน่นๆเลยนะ โอเคฮะดักได้สวยฮะแรงการบันแบดแทงมาลูกนี้ให้วินิซิอุสแรงดีอยู่ แต่ว่าเบียดไม่เข้าฮะ ฟาบิโอคันนาวาโรจะดักกินหรือเปล่าโอ้โหเจอให้ลูกนี้ ไม่ผ่านแล้วเป็นเกมโต้กลับฮะ โอเคยังดักได้สวยอยู่ คืนหลังมาก่อนแหมเกือบเสียเหลี่ยมฮะ แทงมาลูกนี้มาอยู่ที่มัสโดปูริตาโนสับลูกนี้ยังติดเซฟหลุยจิบุฟฟอน โอเคเราได้เป็นลูกทุ่มอยู่
Substitution in progress.
จะทุ่มมาลูกนี้ฮะอเล็กซานเดอร์อาโน หาจังหวะทุ่มก่อน ทุ่มมาให้โคลพาเมอร์แหมยังติดอยู่ฮะ แล้วเป็นเกมต้องกลับมาอยู่ที่แฟรงกี้ เดยองยกยาวๆมาลูกนี้โอ้ยให้อังเดรเดฟเชงโก้ฮะ ดักได้สวยแต่ทิ้งขึ้นมาเลย แหมตอนนี้นักเตะเราก็พลังงานเริ่มหมดแล้วนะ มาอยู่ที่กาเลเบลพยายามดักเข้าซ้ายไว้โอเคสวยมาอยู่ที่บัตโทนี่ กูดิโอมาเซโดปูริตโนวินิซุส จะทำชิ่ง 1-2 มาได้ฮะเจอเบียดล้มไป แทงมาลูกนี้ให้วินิซุสโอ้มาแล้วลูกนี้ต้องขอสับก่อนอุ้ย ใบแดงหรือเปล่าฮะเสียบลูกนี้ เกินใบฮะแหมกำลังจะได้สับมาลูกที่3กำลังจะมานะ กำลังง้างเท้าเลยโอ้โหเสียบเต็มข้อลอดเต็มแข้งฮะ โอเคฮะเราได้เป็นลูกจุดโทษจะยิงโดยโครพาเมอร์ แหมเขาโดนแค่ใบเหลืองเองนะ ก็จะไม่ยิงตรงกลางนะจากประสบการณ์นะโดนมาเยอะ ปึ๊บเรียบร้อยว่าแล้วขอดักกลางฮะ แหมจากประสบการณ์นะตรงกลางนะไม่ควรยิงนะ ถ้าจะยิงแบบจุดโทษในเกมแบบนี้ต้องยิงออกซ้ายออกขวาไปนะตรงกลางไม่แนะนำจริงๆนะเจอดักได้ตลอดนะ โอเคฮะเราขึ้นนำไปแล้วฮะ 3-0 จากโคลพาเมอร์
There will be 5 minutes added time.
แล้วก็ทดเวลา5นาทีบอลอยู่ที่จูดเบลลิงแฮม โอเคตัดได้สวยฮะโจโชคิมิก รอหนึ่งจังหวะแล้วแทงมาลูกนี้ให้วีเนซิอุสมาแล้วฮะลูกนี้ต้องขอสับหน่อยอุ้ยชนเสา แม่ลูกที่สี่ไม่มาฮะ น่าเสียดายนะถ้าลูกที่สี่มานี่ perfect เลยนะ โอเคฮะก็จบเกมไปนะทีมเราก็ชนะไปได้นะ3-0โอเคฮะก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับแผนในสไตล์ long ball counter นะโค้ชฟาบิโอคาเปโลนะที่มาด้วยระบบ 3-2-2-3 นะ ก็ประมาณนี้นะก็จะเน้นเกมรับแน่นๆนะใช้ match up ดักบอลแล้วก็จะโต้กลับโดยการโยนบอลยาวก็ได้หรือว่าทำชิ่ง 1-2 หรือว่าแทงช่อง ก็ได้นะแล้วแต่ความถนัดนะแต่ว่า base เกมหลักคือเกมรับ แล้วโต้กลับตามสไตล์ long ball counter นะ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะเผื่อจะขึ้นดีหนึ่งกับเขาบ้างก็เอาละนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ